ขนมอะไรน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเชอรี่ไม่ได้อัดคลิปมานานไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ เดือนหน้าค่ะ วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะเชอรี่ก็ไม่พลาดเอาขนมน่ารักน่ารักน่าทานมาให้ดูนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ก็หนีไม่พ้นขนมมิสเตอร์โดนัทนั่นเองค่ะ แล้วก็บวกกับ อ๋อมิสเตอร์โดนัททำร่วมกับ ช็อกโกแลตของเพียว อะไรเนี่ยค่ะเชอรี่ลืมแล้วอ๋อเดี๋ยว Pierre Marcolini นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ดังแล้วก็อร่อยแล้วก็แพงในญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าใครอยากลองต้องไปลองเลยนะคะมิสเตอร์โดนัททุกร้านตอนนี้คนซื้อเยอะมากคนรอซื้ออันนี้เต็มเลยนะคะทุกคน แล้วก็มันมีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ ประมาณหกชนิดค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะคะ ของญี่ปุ่นนี่เลิศไม่แพ้เมืองไทยเลยนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ นี่ เป็นรูปหัวใจน่าทานมากๆเลยนะคะ สอดไส้ครีมช็อกโกแลตข้างในนะคะ มีทั้งหัวใจสีแดงแล้วก็หัวใจสีขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คาราเมลนะคะ แล้วก็เคลือบผงโกโก้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกรสชาติมากมายเลยนะคะเชอรี่อยากลองแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้ากินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะทุกคนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ไว้ถ้าเชอรี่ลองรสชาติเองเชอรี่จะมารีวิวให้ดูนะคะ ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้นะคะ แนะนำให้ไปลองซื้อเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอร่อยมาก คนต่อคิวซื้อกันเยอะ แล้วก็ขายดีขายหมดไวมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครไปช้าก็อดกินนะคะ ชักตื่นเต้นแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เชอรี่ขอมอบหัวใจให้กับทุกคนนะคะเชอรี่รักทุกคนค่ะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาผ่าให้ทุกคน ดูนะคะ เริ่มจากหัวใจก่อนนะคะทุกคน เชอรี่จะผ่ากิน หัวใจสีขาวดูนะคะ ผ่าแล้ว เจ็บหัวใจเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะมันมีไส้ ช็อกโกแลตข้างในนะคะ อืม แล้วข้างนอกมันจะเป็นวิ้งวิ้งนะคะทุกคน เห็นไหมคะวิ้งวิ้ง ลองกินก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม กรอบ บวกกับช็อกโกแลตข้างในนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อย มันอร่อยแบบนี้นี่เองคนถึงไปต่อคิวซื้อกันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้แค่หน้าตาน่าทานอย่างเดียวนะคะ อร่อยด้วยค่ะ อันดับต่อไปเรามาผ่า หัวใจสีแดงดีกว่าค่ะ I love you I love you อันนี้ขอมอบให้กับสามีนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ขอมอบให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ นี่นี่คือหัวใจของเชอรี่นะคะ เริ่มผ่ากันเลยดีกว่าค่ะ ไม่รีรอแล้วค่ะ นี่โอ้ข้างในมันเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ มีแยมด้วยเห็นไหมทุกคน น่าทานมากเลยอะ ครึ่งหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้สามีนะคะ นี่แบบนี้ดีกว่า ประกบกันแล้วก็ให้สามีนะคะอันนี้ ส่วนนี้เชอรี่กินเองนะคะทุกคน อืม อันนี้อร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นแยมสตรอเบอรี่ข้างในเนี่ยค่ะ เข้ากันดีมากเลยนะคะทุกคน อืม อร่อยอ่ะ บวกกับช็อกโกแลตข้างในด้วยนะคะ อืม อร่อย อันดับต่อไปนะคะทุกคน เชอรี่จะมาผ่าอันนี้ คาราเมลนะคะ ต้องการเป็นคาราเมลนะคะทุกคน ข้างนอกเป็นโกโก้นะคะ ในด้านหลังนะคะ ว้าว <laughs> อืม อร่อยนะ <laughs> คาราเมลมันติดอยู่ค่ะ นี่ น่าทานไหมทุกคนอันนี้คาราเมลเน้นๆ ไส้เยิ้มๆนะคะ เริ่มนะ อืม อืม อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง อืม ถ้าใครที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ บวกกับคาราเมล ก็ผงโกโก้อะเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ อืมคนคิดนี่เขาคิดได้ไงอะ สุดยอด แล้วกลิ่นของคาราเมลนะคะ จะออกแบบกลิ่นกาแฟนิดนึงค่ะ อร่อยอ่ะเนี่ยอันเนี้ยอร่อยจริงค่ะ คงไม่น่าจะเหลือถึงสามีแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน หืมแนะนำต้องลองเลยนะคะ อร่อยจนเลียแบบ เลียนิ้วเลยค่ะ อืม อร่อย ดูแล้วไม่น่าจะถึงมือสามีนะคะ อาจจะถึง อาจจะหมดก่อนค่ะ เนี่ยค่ะเชอรี่ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมคะ ก็เลยไม่พลาดคลิปดีๆแบบขนมน่าทานของที่ญี่ปุ่นค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นแนะนำเลยนะคะ ไปจัดเลยนะคะด่วนค่ะ เพราะว่าของมีจำกัดแล้วก็ น่าจะถึงวันวาเลนไทน์แล้วก็หมด แล้วก็เปลี่ยนเมนูใหม่นะคะ ห้ามพลาดนะคะทุกคน วันนี้เชอรี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเชอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ยังไงเชอรี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อร่อยอ่ะ อุ้ย อร่อยอีหลี